โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก 77 ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาเที่ยงคืนครับฟุตบอลเดนมาร์กเป็นการเพลย์ออฟเพื่อไปยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ โคเปนเฮเกนทีมอันดับ 3 ฤดูกาลปกติจะเปิดบ้านเจอกับแรนเดอร์อันดับ 10 จากฤดูกาลปกติโคเปนเฮเกนเนี่ยเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอนอร์ทยแลนด์มา 1-1 นะครับยาคอบนิสทรัพกุนซือก็ยังไม่มีอันเดสคอร์นิอุสกองหน้าตัวเก่งนะครับแดนกลางก็วิกเตอร์คลาเซนแมกนุสแมตสันนะครับแนวรุกนำโดยโมเมดเอลยูนูซี่แล้วก็มีโอคาซันสเตนนะครับหัวหอกชาวไอซ์แลนด์ครับในขณะที่แรนเดอร์ก็เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเวเจลมา 1-1 นะครับอยู่อันดับ 10 ในตารางลีกลาสมุตเบลเทลเซนกุนซือก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างแมตต์แองการ์ดซิมอนนอร์ดี้ลาโซคูลิบาลีนะครับตัวไอวอรี่โคสเล่นกับโมฮัมเหม็ดฟูเซนี่ตัวกาน่ากองหน้าเป็นมอลเมอร์บรายาแนกนะครับฤดูกาลนี้เจอกันในลีก 2 นัดโคเปนเฮเกนถล่มทั้ง 2 เกมครับในบ้าน 4-0 เกมเยือนก็บุกชนะ 4-2 ก่อนเกมโคเปนเฮเกนเป็นต่อแน่ครับจริงๆจะว่าไปโคเปนเฮเกนเนี่ยอกหักนะครับไม่ได้คว้าแชมป์แต่ว่าก็ต้องมาลุ้นถ้วยยุโรปนะครับดูแล้วเหนือกว่าแรนเดอร์เยอะนะครับประตูแรกมาไวไหลแน่ครับเชียร์ไปที่โคเปนเฮเกนการันตีชนะแน่ๆ1ประตูไปลุ้นประตูที่2นะครับให้เชียร์โคเปนเฮเกนเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย